สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปหาเลาะป่าเลาะทง <laughs> หาเลาะทงเลาะป่าหาเก็บผักน้ำกันพี่น้อง แดดคักแดดแน่เนาะ ลงทงลงทาหาเบิงมีผักหยังเก็บก็เก็บพี่น้อง เบิงน้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้ลงไอ้ <laughs> แต่ละมื้อนี่อันลงเทื่อละคลิปสองคลิปจะเฝ้าเบี้ยเฝ้าเมากันเด้อพี่น้องผักก็หลายหลายเก็บไปแกกหมู่แกกพวกนู่นขึ้นโพ้นน้ำกันเด้อพี่น้องทายดอกไม้สุเบิงงามคักเนาะ เลี้ยงอำลามดอกไม้พี่น้อง งามโพดงามโพ อ่อนซ่อนจ้ะพาพี่น้องตามไปเบิ่งยายเมพาไปเก็บผักจ้ะ อันนี้คือผักขมฝรั่งนี่นี่พี่น้องอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่จ้ะ นี่ โอ้ยกินแซ่บด้วยนี่มันพ้นใหญ่ มีดข่อยว่าเอามีดตัดเอาสั่น ถอนเอาโลดเนาะพี่น้อง นี่ผักขมผักขมฝรั่งนะพี่น้องนี่ นี่ นี่ หัวที่สิเกิดนี่พี่น้องผักขมฝรั่งนี่ เด้อพี่น้องพามาเก็บผักพี่น้องจ้า โอ้ย แต่กินผักขมฝรั่งแล้วพี่น้องคุณนะ ขมฝรั่งออกแล้วสวนแม่ป้าออกสุผักนี่พี่น้องหมู่นี้บ่ได้ปลูกได้ฝังได้พี่น้อง อืม มีจุ่มหนึ่งพี่น้อง ลูกกระโลดเนาะ ตัดหากออก โอ้ยคุณนะหลายอันนี้มัน ผักแว่นฝรั่งพี่น้อง คุณยายมีพามาเก็บสุแนวผักนี่คือผักแว่นฝรั่ง กินแซ่บกินกรอบนี่พี่น้องกรอบหวานนี่ผักแว่นฝรั่งจ้ะ กรอบหวานพี่น้องผักแว่นฝรั่งนี่ โอ้ยสองกอ งามครับบ่พี่น้อง นะ นี่คือผักแว่นฝรั่งกินกรอบหวานอร่อยพี่น้องนี่ แซ่บเด้อจ้ะนี่ผักแว่นฝรั่งจ้ะนี่ อืม มันออกดอกแล้วพ่อแล้วเอาสองกอกับพ่อแล้วพี่น้องนี่ อันนี้คือผักแว่นฝรั่งจ้ะ งามคักงามแน่เนาะพี่น้องคุณ มีหลายๆผักพี่น้องอยู่นี่หลายหลายผักนะ ผักเกิดเอง ผักลิ้นปีพี่น้องนี่ ผักลิ้นปีฝรั่ง มีผักกาดน้ำอุ้ยแต่งามๆตายแล้วได้เมี่ยมือนี่ กาดน้ำ แต่ผักเกิดธรรมชาติพี่น้องเอาไปกินสุกคือกันเด้อพี่น้องผักกาดน้ำนี่ นี่ งามคักงามเนี่ยพี่น้องมัน เอาไปแกงอ้อม ไปแกงอ้อมเอาไปลวกกิน งามคักเนาะพี่น้องคุณ โอ้ย นี่กับผักกาดป้านี่พี่น้อง คล้ายๆกวางตุ้งนี่ ไปเขาก็ไปเลาะใบมันออกใบแก้มันออกนี่ ปาดตรงพี่น้องผลซ่อนดิ กาดน้ำงามคักบ่พี่น้องปุ่นนะ บ่อึดแต่ผักกินมานี่ มาป่านี่บ่อึดแต่ผักกินเก็บเข้าไปยายเม่เจ้ามือนี่ เด้อพี่น้องมาเก็บผักกาดน้ำยายเม่พร้อม เก็บสุแนวผัก อืม ปุ่นนะ แม่นเบิดพี่น้อง มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลย นี่ นะ งามคักเนาะพี่น้องจ๋า ออกคมๆจักน้อยแล้วพี่น้องนี่ผักกาดแบบนี้ แต่ก็แซ่บ ปีใบแก้มันออกพี่น้อง นี่ ของไว้หัน โอ้ยพี่น้องที่งามครับบ่คุณนะ ล่าวก้อนบัดนี้ ตีนตุ๊กแก บ่เคยเจองามปานนี้จักเทีย เอาไปลวกกินอ้อมกินพี่น้อง เฮ้ยพุ่น งามคักโพด โพดโพบักโม่บักแตง ผักบ่ได้ใส่ นี่หยังผักเหลือธรรมชาติพี่น้องผักฟรี นะ ไม่มีเหล่าเลย หลายคักหลายเนี่ย โพดน้ำยายแม่เด้อพุ่นนะหลายโพด นะแม่นเบิดนี่พี่น้องนี่สุดท้ายสุเบิงข่อยพ่อแล้วนี่ ได้หลายแล้วจ้ะ ได้หลายอีหลี มีแต่ผักกินนี่นะพี่น้องมันขึ้น งามคัก นะถ่ายสู่เบิ่งเนาะจ้ะ มีแต่ผักกินทั้งนั้นเลย เกิดธรรมชาติ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งนี่พี่น้องอันนี้ก็กินได้นี่จ้ะ นี่ สายพันธุ์เดียวกันแล้วก็ตีนตุ๊กแกมันออกขมๆตัวนี้ ขมนี่ตัวนี้พี่น้องนี่ตัวนี้จะออกขมๆจ้ะเอาไปลวกกินเด้อพี่น้องนี่แซ่บ นี่ ตัวนี้จะเอาไปลวกกินแซ่บหวานเป็นลมขมเป็นยามีแต่ผักสมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้อง เว้าอีหลี <laughs> พี่น้องจ้ะเพราะว่ายายแม่ศึกษาเพิ่งคักเลยจ้ะ อืม อืม กาดน้ำ อันนี้ลิ้นปี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนี่พี่น้องนี่ ลิ้นปี่นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ นี่กับลิ้นปี่กับอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้องนี่ นี่ มันมีหลายสายพันธุ์นี่พี่น้อง นี่ พูดนะ นี่งามคัก ซ้อน งามคุณยายมาหักโปะนี่ หักเป็นอัน มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้ะ ตายแล้วยายแม่คุณนะ แล้วเบิ่งลูกนะ มันขึ้นมาใหม่ได้นี่พี่น้อง <laughs> ตัดสู้เบิ่งก่อนนี่ ปาด เว้ย ไปเขาก็ไปเลาะใบแก่ๆเพิ่นออกสิพี่น้องนี่ เลาะใบแก่ๆเพิ่นออก ลวกอุ้ยแซ่บพี่น้องแกงอ่อมก็แซ่บใส่กอกใส่ไก่นี่ แกงอ่อมใส่กอกใส่ไก่ ปาดคนเดียวไม่เห็นหยดอันนี้คืองามเดี๋ยวเอาก่อน เก็บทุกผักที่กินได้มันงามพี่น้อง แบล็คบูรี่ งามเนาะออกอันมันมันฝาดฝาดเด้อพี่น้องแบล็คบูรี่นี่ นี่ โอ้แก่แล้ว ออกมันมันฝาดฝาดจ้ะ เอาไปที่มีดใส่ระบาดที่นี่ นี่ มันซ่อนผักซุ่ม ซุ่มยายเม่เก็บนี่มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยแต่พี่น้อง ดอกมันสีออกเหลืองๆนี่พี่น้องนี่ครับขั้นใหญ่นี่อัน นี่อากาศน้ำนี่ โอ้ยพุ่นน่ะ มึงดูเด็ดได้บ่เนี่ย โอ้ผักเปาะๆเลย พุ่นน่ะ พุ่น พุ่นน่ะ งามคัก ไปลวกกินเนาะพี่น้องจ้ะ งามโพดงามโพ กอผัก กอผักกาดป่า ก็ยังห้อยอีหยังมากัดนี่เนาะพี่น้องนี่ งาม กาดก็งาม อันนี้มันอันนั้นนี่นี่ กะเพราป่า อีหยังก็ซิโทเนอะบอกคนเอิ้นภาษาเยอรมันนี่ โอ้หลายผักให้พี่น้องจนสิจำชื่อบ่ได้นี่ หอมหอมเอาไปไปแต่ผัดอัน กะเพราไก่ก่อน กะเพราไก่กะเพราหมู งามงามเป็นสมุนไพร หลายคัก หอม ได้สุแนวผักวันนี้คุณอุ้ยงามโพดคุณน่ะหลายคักพี่น้องเก็บบ่เวบ่ไหวดอก อยู่บ่งเดียวนี่ หลายโพดหลายพอ ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะแกะมันออกพี่มือเดียว ข่อยลืมเอาขากล้องมา ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ กินบ่ไหวดอกนี่ เพิ่นว่าคือบ่เก็บไปขายแน่ว่าซั่น สิเว้าปันฟังพี่น้อง ที่ว่านั่นข่อยเก็บผักกวางตุ้งนะคันฝรั่งเขาเจ้าบ่กินเด้ผักกวางตุ้ง กินก็กินเป็นบางคนล่ะพี่น้องอะบ่ส่วนน้อยเขาเจ้าบ่ค่อยกินพวกผักพวกหญ้าจังซี่เขาเจ้าก็กินเป็นบางคนพวกเขาเจ้าเฮ็ดอัน YouTube เขาเจ้าศึกษาเขาเจ้าฮู้เขาเจ้าก็กินแต่ซะเอาปอกก็ขายหั่นมันบ่ได้ขายดอกพี่น้องเพิ่นบ่ซื้อกินดอก แต่เราเอาไปแบ่งอัน หมู่แบ่งพวกกินซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องคนไทยเฮากินกันเนาะจ้ะ นี่ผักกาดน้ำนี่ นะแต่งามๆพี่น้องพุ่นนี่ แซ่บเด้นี่ นี่ นี่ก็เป็นผักลิ้นปี่นะพี่น้องนี่แต่มันออกรสชาติขมๆนี่ รสชาติขมๆซุมนี่สิบ่ขมแห้งพี่น้องอันนี้ขมแห้งนี่ผักอันนี้คล้ายคล้ายๆผักอันก็ลืมชื่อเพิ่น คล้ายๆกับผักอันตีนตุ๊กแกนั่นออกขมๆพี่น้องเอาไปลวกกิน ซุมนี่เป็นผักกินสุกเด้อพี่น้องอันนี้ นี่ ดีใจได้ผักแว่นฝรั่งพร้อมโอ้ยแซ่บกรอบหวาน นี่อันนี้ก็แซ่บพี่น้องนี่ ได้หลายได้หลายได้ละเบิดแล้วมั้ง เบิดแล้ว พูดอ่ะ ได้หลาย ลิซ้ำนี่แหละถ้าเฮากินบ่ทันเอาไปลิลิไว้นะมันมันสิเหี่ยวสิแห้งพี่น้องเพราะมันเป็นหน้าร้อนแล้วเนาะ อืม เลาะซ้ำนี่ เฮาก็เอาไป <coughs> ซ้ำน้ำไว้นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้าอืม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมาหาเก็บผักอยู่แถวนี่นะ สวนแม่ป้านี่แหละโดนๆยังมาเทื่อนึง อืมเศร้าซะอีกแล้วดิ อืม ลิ้นปีแต่เพิ่นขมผักลิ้นปีแบบนี้พี่น้อง เขียวๆแม่นเบิดเนี่ย แต่ปลาผักกินได้ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ลงไปทั้งบุญกับแม่น ได้หลายเติบพุ่นนะ นี่ผักตัวนี้สิออกขมๆเบาอีกก้อนนี้ไปลวกกินแซ่บหวานเป็นลมขมเป็นยา พุ่นนะ เก็บบ่ดีบ่ไหวเฮ้ย เศร้าใส่อีกก่อน อืม ได้หลายพี่น้องจ๋า ไปลวกกินหนึ่งกินว่ากันไปเนาะ งามคักงามโพดงามโพดทั้งไตกับแม่นบ่มีแต่ปลาผักเหรอพี่น้อง หลายแล้ว <laughs> พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง